สวัสดีครับพี่น้องครับ น้องหญิงแต่งตัวเสร็จแล้วครับ มาแล้ว
เอาโอ้ยโอ้ยเงี้ยเงี้ยไม่ผู้ใดเห็นไฟ
ใส่ชุดสีเหลืองนะครับวันนี้ครับ
เอากระดาษทิชชู่ให้ลูกแค่นั้น
อย่าจกตาเด้อ
เพิ่นดมยา ก่อนขึ้นห้าง
เอาใส่หูดังเพิ่นเอายาใส่หูดัง
จะได้สดชื่น
สร้างงอกวันนี้
ครับ เอาจบโชว์หญิงนี่ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ไปงานศพคุณตาครับที่ชัยภูมินะครับ โอกาสลาบอโจจาก2 มือ นะครับ
มาดิเซนนศิลาไปสองมือไอ้กันใส่กันยิ้มได้ป่ะนี่ ยิ้มเลย
คิดฮอดคอยแล้ว
เออ ตื้อ
เออเจ้าจำไว้เด้อวางสิเด้อมือผาชนะใดใจดำคอยปิดเน็ตเบิดทุกเคียงเลย
เขาจะไปบ้านเจ้าเขาจะไปบ้านเจ้าขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดอยู่
ลูกคอยพ่อคอยแม่คอยเบิดเนี่ย
ขันรถได้ครับ
วันเองว่าถึง
อยากไปเบิ่งคนเสิร์ฟกาแฟ เออ
จะมีอีกฉากคู่หนึ่ง
เออ
พระเอกนางเอก100 ล้านคนนั้นน่ะ
ผาชนะใดใจดำ
มันสวีทกันนะแหม
เปิดเมื่อใดเอาออกเมื่อใด
ยังเดือนนี้แหละ
เว้าเรียง เปิดฤดูกาลหน้าพอได้ไม่หน่อยเพิ่นมาฤดูกาลหน้า
ไม่สิได้ปล่อย
หายากอยู่
หาเรื่องอยู่หาเรื่องอยู่
เลิกเลิกเพราะมันเลิก อันนี้ก็สาวว่าสิได้ไปย่างปีนสะพานเขาไม่ได้ปีนแล้วเขาไทยยังกูรู้
แต่หันกับความดัง
แม่แค่โต๊ะประกอบ
เดี๋ยวให้ต่อไปให้เป็นเต็มตัวเลย
อะไรอ่ะพี่เปา
เอาแป้งครับแป้ง
แล้ววันนี้ฝนมาตกลูกไปแล้วว่าเก่า โอเคจ้าเหมือนเดิมนะเสียงยังเหมือนอยู่ เดี๋ยวอ่อนขึ้นเลย ยังค่ะกับเมื่อวาน
หลายหลาย
เขามาถาม
ไปแพงกันหลายอยู่
มาถามเบื้องแม่เลย เขามาถามเบื้องแม่กับโปงเปิดตอนน้ำเพื่อนจุ่ม
วันนี้กลับไปแล้ว
จะไปแล้วบอกบัดเพื่อนอีกแล้วไป
นี่เรื่องไหน
นี่ล่ะออกลำเรื่องมามื้อนี้
กลับมาจำปี
ไม่ออกจากจะความไปเก็บของ
ไปเก็บของว่าเดินทางไกลเนาะ
ไฟเพื่อนบ้านศิลาอยู่ใส่
อยู่ในเมืองเลย
สองมือพุ่นละ
สองมือเลยบ่
จ้าวัดน่าจะวัดบ่รู้คือกัน
ร้องไห้
สู้ๆไปศิลาดูอยู่เดียวว่าจะมาจือบ้าน
ให้วิดีโอคอลหาในเด้อ
ผู้รู้ว่าศิลา
ฮอดบ้าน
ศิลาโกธา
ผู้ว่าไม่มองใด
อยู่ในเมือง
เพิ่นชินที่นอเพิ่นก็สิเหงาที่นอ
โซนหลังมอบ่
อยู่แถวแถวบ้านหนองหินที่เขาไปรอบก่อนล่ะ
สองมือพุ่นดิ
โซนหลังมอเนาะ
บ่อยู่โซนแถวแถวเดียวกันกับบ้านหนองหินที่เขาไปรอบล่าสุดนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราต้องปักหมุดไปว่า
บ้านศิลาโกธา
โรงเรียนบอกป้าศิลาโกธา
แม่นบ้านศิลาโกธา
โกดบอก
โกโกซื่อๆ Let's go
บ้านโกบ้านโกท่า
บ้านโกดนี่แหละโกธา อุ้ยเขามีเลี่ยมๆอยู่ที่หัวเขาอีกแล้วอ่ะ
เขาเรียกอะไรเออยังไง
นั่นน่ะเขามีกากเพชรอยู่ตรงหัวเขาอ่ะ
ใจให้มันดับ
มันเป็นไข่เฮาหรือเปล่าลูก
โอ้ย
ไอ้เป็นการ์ตูนลูกให้คุณยานอน
อันซิมเมอร์ซิมเมอร์
โอเคครูบรู้จักเนาะสมัยครูมันบ่มีเนาะล่ะ ก็สมัยครูมันบ่มีเนาะครูก็อยากรู้จักเป็นธรรมดาละมันเลี่ยมๆมันเหมือนไข่เฮาถือไฟน่ะแม่พ่อ
รีดผมรีดผมดัก
อ่ะ
เอาผม
มันเป็นหลอดๆ
นี่คือคำขอนะ
พอยัง
ไป ที่เป็นคำขอ
พอดีจ้ะ
เออ ปังปังลูกคิดฮอดกะสีโอ๊ตเอา
สิกลับบ้าน
สองมือเอง
กลับบ้านบ่
แมนไปงานศพคุณตา เอา
ยังอ่ะ
อ้าวบ่ทันได้ขึ้นอยู่ห้างแล้ว ไม่ยังล่ะลูก
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอก
อ๋อไอ้แป้งเบอร์3ไม่พอ แป้งเบอร์3อ๋อผมก็เป็นสิ่งยิงอ๋อสิ เรียบร้อยเด้อแองจีเด้อ
มันเป็นยอยค่ะ พี่เปาไม่มีศิลปะเลย
ไปเฮา
คนไทยยังมาสูบใส่กัน
ขนาดว่าพ่วงเลยยังมาหมุนมันเนี่ย นักชีวประวัติ
วันนี้พ่อโจประกาศแยงแล้วอย่าลูกทองมาอ้วน
เอากันแล้วอวดอีหลีด้วยว่าแบบบ่ได้ถ่วง
โอ้ยบอกบาปพ่ออะไร
ลดได้แล้ว
พ่อโจกินพอออกก็ลูก
โบแบบนี้พ่อเครียดดิ
เครียดยัง
เพราะว่าพ่ออ้วนไหม พ่อก็เครียดแล้ว
เนี่ยพ่อก็อ้วน
อ้วนอยู่ดี
ปวดบ่ละเบิ่งดูล่ะ
เออ
เออบ่ล่ะมีแต่กล้ามตัวน่ะ
อ้วนมังไหนมาเมื่อ
เสา เสาหันใจด้วยป่ะเนี่ย
ฮะ
หันใจด้วยป่ะเนี่ย
โอ้ยสิอ้วนใช้นี่ก็ได้
เอาถือโอกาสนี้ ลาบอสโจไปบ้านจาก2 มือเด้อบัดนี้ไปบ้านจาก2 มือ พา ไปงานศพคุณตานั่นแหละที่บ้านน่ะ2 วัน วันที่ 10กับวันที่ 11
มื้อนี้ซ้อกับเฮาก็ส่ง พวงหรีดไปอะไรไปแล้วล่ะเทิงส่งเมเทาไปแล้ว
ครับเห็นไม่หวานไปมื้อนี้
แมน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 
ครับ
ก็ถือว่าเข้าใจกัน
ส่ง ตาครับ เขียตามนั่นนะตัว
เนาะแนวบ่อยากให้เกิด
เมียน
มันก็เกิดถือว่าเอาเกิดแก่เจ็บตายไปซะ
แล้ว ล้นขวัญแล้วอายุไหลแล้วอายุไหล
แมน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 ผู้อยู่เฮาก็สู้ต่อไป
เมียนครับ
มันนำกันทุกคนนี่แหละมันแล้วแต่มือไผมือมัน
ครับ
เฮาอยู่ก็ยังมีชีวิตอยู่เฮาก็สู้กันไป ก็ขอให้ดวงวิญญาณของ
สั่ง
ปู่
ตาสมพงษ์
โอ้ตาสมพงษ์สัตว์ปู่ทางพอแต่ตายายทางแม่
ครับ ครับ
สู่สวงสวรรค์เด้อ ตาเอ้ยเพราะว่าผมไม่ได้ไปส่งที่แรกตั้งใจว่าจะไปส่งถามนนมาถ้าเป็นมืออื่นนี่เขาเลยยอดแย่ก็สิได้ไปอยู่แต่ว่า
แม่นมันอยู่ใกล้ดิ
บัดนี้เขาเรียนอยู่พุทธนครพนมเขาสิไปยังในชัยภูมินครพนม
แม่น
โอ้ แบบคนละฝากฟังเลย
ครับ
ก็เลยฝากอีเมลเพื่อนไปนำ
ครับ
นะครับจะได้กะ ฝากไปถึงคลิปนี้นำก็บ่ได้ไปจะได้กะ แม่เฒ่าไปหาแล้วล่ะก็ต้องฝากพวงหลีดไปแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ผู้อยู่กับสู่ต่อไปให้กำลังใจครอบครัวเฮา
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เอาเสียนนท์ก็เดินทางปลอดภัยเพื่อน
ครับ
ผมน้ำเวลาเมื่อนี่
ครับ
เป็นผมน้ำแล้วครับขอแสดง
เฮาก็สิกลับบ้านเพื่อนเพื่อจะบ่ายโมงนัดพ่วงกับไว้ นัดพ่วงกับนัดแม่ นัดอาจารย์สนชัย สิมาคุยกันเรื่องนี้แหละ เรื่องสโคปงานภาพยนตร์หนังคิดแล้วทำเลยบอยอยากทำมาแล้วเป็นความคิดที่เคยคิดมาแล้วแล้วก็นานี่3 เดือนนี่เคยพี่น้องอาจเห็นอยู่ดอกที่แรกผมเห็นเป็นแบบซีรีส์นะ แต่ว่ามันเงียบไป ให้ผู้นึงเพิ่นไปเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นกับว่าได้ตอบโจทย์เฮาวันไหนก็เลย ที่แรกนี่อยากเฮ็ดเป็นหนังเรื่องใช้โทษเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดสโคปเล็กๆก่อนเพิ่นว่าก็เลยไปแล้วเพิ่นบ่ท่านได้ตอบโจทย์เฮาผมก็เลยว่าเอา ก็เลยแบบเห็นผู้พันเสือเอื้อนนี่ล่ะ หมู่บ่เพิ่นพงเลยไปเฮ็ดเลยมีแรงบันดาลใจที่ว่าลุยดีกว่าแต่เฮาลุยหนังฉากหนังไงเลยดีกว่า ก็เลยลุยเลยเรื่องไหนจะแจ้งพี่น้องมื้ออื่นค่อยไปตกผลึกก่อนคุยกับผู้กำกับมื้อนี้ก็คุยกับพี่โอ๊ตบุญรัตน์บุญพรหมผู้ประพันธ์ละครช่อง3ช่องวันดังในตอนนี้
มืออื่นก็สิบ่มีรายการอยากคุยอยากเคลียร์บ่
ช่องวัน บ่ อยากคุยเคลียร์
ไอ้ตกผลึกกันก่อน
ให้ตกผลึกกันก่อน จังสิมานั่งคุยกันบ่ให้สู้แฟนๆฟัง หนังช่วงนี้จะเริ่มถ่ายทำวันที่เท่าไหร่จะ on air วันไหนอะไรยังไงใครจะเป็นพระเอกนางเอกอะไรหรือชื่ออะไรยังไงพี่น้องจะโปรดติดตาม
ครับ
อยากคุยอยากเคลียร์ ครับแต่ว่าโอ้งอะไรกันนี่ห่างนั่นเลยเนี่ยแต่เห็นว่ามันต้องมีสาระมันต้องมีสิ่งที่สำคัญจำเป็นจริงๆถึง
ครับ
รายการนี้ค่อยมาเสี่ยนนท์มีเมียน้อยยังเสีย เสียบี้แบบเกิดยังเคยก็เสียบี้ยังเสีย เสียบี้แบบมีคนเอียงว่ากันไปเห็นไหมล่ะ
ยกกระย่างไกลๆก็นี่บ่ได้บ่
โอเคตามนั้น
ครับผมขอบคุณพ่อโจหลายๆครับ
ใช่แล้วขอให้ต้องปามคนคนนี้นะ
อยู่ไหน ครับแล้วก็ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับรอบนี้ครับไล่พ่อลูกคู่บุญ วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 นี้นะครับ 9 วัน 999 บาทบัญชีเดิมมันไทยเดิม จากบัญชีสาวน้อยเพจแพงแฟนเพจครับ
ไปซ้อมก่อน ไปซ้อมเด้อไปซ้อมดีเด้อ ไม่ได้บอกทุกคนรู้จักพ่อบอกผู้เดียว คือมันแค่เสียงเสาซื่อ มันเป็นเสียงสะอื้นสิให้เอาเสียงสะอื้นสิให้ เนี่ยสอบ
เสียงแบบเกียบให้ เพิ่นนสะอื้น
เพิ่นพยายามเพิ่นกำลังสิกันไทยตัวหน่อยนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไทยสอง
พอนนสะอื้นแน่สิว่าได้พอกันกับลูก
สองมือนึงดอกนี่กระได อย่าบิ้วหลายคนหนึ่งอีคิดฮอดอยู่ <laughs> สองมือนึง
ได้กินข้าวน้ำกันซุมื้อบ่ได้เห็นหน้ากันสองมื้อ นอนบ่หลับดอกพ่อนน
จะโทรหาพี่หมอนอิงกันแล้ว
โทรมาเลย
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับ
โอ้ยมันกี่ดอก